ถ้าร่างกายมีการปรับเปลี่ยนก็จะมีผลกระทบกับสภาพแวดล้อมภายนอก แล้วก็จะมีผลกระทบกับใจ ถ้าสัตวโลกคือใจมีผล มีการปรับเปลี่ยน มันก็จะกระทบกับร่างกายคือขันธโลก แล้วก็สิ่งแวดล้อม เรียกว่า อากาศโลก ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย ทันไหม โลกเยอะแยะไปหมดเลย อากาศโลก ขันธโลก และ สัตวโลก นี่ มันเชื่อมกันมัน สมมตินะ สมมติ สมมติ เนี่ย สมมติ สมมุติว่า ถ้าอากาศโลก ตอนนี้เราอยู่ในห้องแอร์ใช่ไหม อากาศโลก อากาศโลกเย็น ร่างกายเป็นยังไง ร่างกายก็ ถ้าเย็นมากก็ หนาวใช่ไหม แล้วก็สั่นสะท้านนะ สั่นสะท้านนะ มีผลถึงใจไหม มี ทำไมมันเย็นจังเนี่ย ความคิดมันก็เปลี่ยน ถ้าข้างภายนอกร้อนนะจ๊ะ มีผลกระทบกับขันธโลกไหม นี่ ขันธโลกก็จะ ร้อนเหงื่อออกแล้วไหม ใจก็เป็นไง รู้สึก รุ่มร้อน ตามอากาศไปด้วยเนี่ย มัน มัน มันเชื่อมอย่างเงี้ย มันเชื่อมอย่างเงี้ย ถ้าร่างกายอ่ะ ร่างกายมีการ ร่างกายมีการปรับเปลี่ยน เช่นนี่ ร่างกายติดโควิดขึ้นมาเป็นไงสภาพแวดล้อม